สวัสดีครับ พบกับผมทนายศุภโชค เดชอุดมโชตินะครับ วันนี้วันที่ 17 กันยายน 2567 นะครับ ช่วงนี้พี่น้องประชาชนทางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ ได้รับอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับ มีหน่วยงานทางราชการหรือหน่วยงานเอกชนต่างๆนะครับ ก็ลงไปช่วยเหลือกันนะครับ ส่วนตัวผมเองไม่ได้ลงไปช่วยเหลือนะครับ ก็ขอส่งกำลังแรงใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยนะครับ จากการที่ผมติดตามข่าวนะครับ พี่น้องประชาชนบางส่วนได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่กล้าออกจากบ้านนะครับ เพราะกลัวทรัพย์สินจะสูญหาย เพราะมีผู้ที่คอยจะไปขโมยทรัพย์สินนะครับ ถ้าออกจากบ้านนะครับ ซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ การที่ผู้ที่กระทำความผิดนะครับ ไปคอยซ้ำเติมพี่น้องประชาชนนะครับ โดยอาศัยโอกาสที่เกิดอุทกภัยอย่างนี้นะครับ เป็นความผิดในเหตุฉกรรจ์นะครับ เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 335 นะครับ ซึ่งมาตรานี้นะครับมี 12 อนุมาตรานะครับ ซึ่งมีโทษสูงนะครับ มีโทษสูงถ้าทำความผิดใน 1 อนุนะครับ ซึ่งถ้าไปลักขโมยทรัพย์สินในเหตุการณ์ที่เกิดอุทกภัยน้ำท่วมอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยอาศัยเหตุที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะครับ จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปีเลยนะครับ ปรับตั้งแต่ 40,000 นะครับ ปรับตั้งแต่ 20,000 โทษนะครับ ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทนะครับ ซึ่งการกระทำความผิดตามกฎหมายที่บัญญัติกำหนดโทษไว้ขั้นต่ำอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีความผิดศาลจะลงโทษขั้นต่ำน้อยกว่า 1 ปีไม่ได้นะครับ และศาลอาจจะปรับลงโทษสูงสุดถึง 5 ปีเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นเหตุฉกรรจ์นะครับ และก็ถ้าเกิดทำความผิด 2 อนุมาตราขึ้นไป ก็โทษก็จะหนักขึ้นไปอีกนะครับ 2 อนุหมายความว่า สมมุติว่าอนุ 1 เนี่ยลักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ ถ้าไปลักทรัพย์ในเวลากลางคืนด้วย แล้วก็ในเกิดเหตุอุทกภัยด้วย ก็จะเป็น 2 อนุนะครับ มีความผิดถึง 2 อนุ ก็จะมีโทษตั้งแต่ 1 ปีถึง 7 ปีขึ้นไปนะครับ ปรับก็สูงขึ้นนะครับ ค่าปรับก็จะศาลก็จะปรับขั้นสูงก็ได้นะครับ นี่คือความผิดในการกระทำความผิดในเหตุที่เกิดอุทกภัย จะเป็นไฟไหม้น้ำท่วมหรืออุบัติเหตุก็ตามแต่นะครับ จึงอยากจะมาแนะนำว่าอย่าไปซ้ำเติมกันนะครับ มีแต่คอยจะไปช่วยเหลือกันนะครับ ด้วยความห่วงใยจากผมทนายศุภโชค เดชอุดมโชติ ขอขอบคุณครับ